สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรอนะคะ เครื่องลงเนาะ พออีกประมาณสัก สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในกันค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะ เพราะว่ากำลังเที่ยง โอ้หอมอะไรเนี่ย หอมผัดกะเพราออกมาด้านนอกเลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปหาทานไหม หรือว่ารอกินพร้อมพี่เขา เดี๋ยวดูก่อนเนาะ ถ้ากินรอกินพร้อมกัน ถ้างั้นมันจะอิ่มก่อน กว้างมากเลยค่ะ เย็นมาก เที่ยงยี่สิบ
ได้เตียงใหม่
อืม ก็ดูว่าตรงไหนล็อกที่จะรับ เดี๋ยวเราก็นั่งรอตรงไหนพ่อ เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะ ไป น่าจะทางนู้นแหละ อันนี้พ่อจะขึ้นเครื่องตรงนี้นะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะนี่คือประกาศเลขที่เครื่อง สามห้าห้าค่ะซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมืองขอเชิญผู้โดยสารสองท่านสุดท้ายที่ใช้นามว่าพงษ์พัฒน์พงศ์พงษ์เกียวประภาค่ะกรุณาขึ้นเครื่องตรวจณประตูสองหมายเลขห้าขอบคุณค่ะ
นี่ไงพ่อ กาแฟก็มีนะคะ ตรงนี้น่ะ ถ้าจะกินน่ะ ตรงนี้นะตรงขึ้นเนาะ ตรงขึ้นเนาะ ตรงขึ้นเครื่อง อืม อือหือ เย้ ไป ไปต่อ จุดเซลฟี่
ผู้โดยสารโปรดทราบค่ะนี่คือประกาศเรียกเครื่องครั้งสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน จี เอฟ ดี สามสามห้าห้า เอฟ ดี สามสามห้าห้าค่ะซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานดอนเมือง
เครื่องน่าจะลงแล้วนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรารอดูตรงประตูนะคะ เดี๋ยวพี่แกก็คงโทรมาแหละ ยังหาไม่เจอนะคะทุกคน เราก็ไม่ได้เคยเจอกันเลยนะ คุยแต่โทรศัพท์ ลุ้นอยู่กับพ่อนิ่มว่านี่ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหมอยู่ เดี๋ยวรอรอสักพัก เดี๋ยวรอสายเข้า เดี๋ยวเพื่อนก็คงโทรหาแหละ ลุ้นตลอด <laughs> เจอกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปที่โรงแรมนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ โรงแรม บี ทู ค่ะ เอฟ จี นะคะ นี่เดี๋ยวลงชื่อก่อน
อืม เปิ้ลอะไร ดูแต่กันนี้ ชื่อยายว่าอะไร เอามูนเอามูนนะเนาะ เล่นโอเนาะเออแต่ก่อนเนี่ย
มาถึงห้องพักกันแล้วค่ะทุกคน ได้ห้องเบอร์ ตองหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โหเย็นนี้คงนอนสบายมากเลยเรา ดีมากเลยเนาะพ่อนิ่ม คนละเตียงนะเราน่ะ โอ้สุดยอดเลย ฝั่งนี้ล่ะ ยังไม่ได้ส่องนะคะทุกคนส่องก่อนสิ
ต่ำๆอยู่แต่หลังคา
โอ้ โอ้ต่ำเนาะ เราอยู่ชั้นสองนี่เอง เออ เปิดรับแสงก่อน โอ้ ไม่ได้สูงเนาะ มันต่ำ
อันนั้นเขาเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยว ไปดูสิ
ไปดูพี่สีไป ไปดูสิ ไปถามดูสิ ก็เห็นแกจองแบบว่าเตียงคู่กับเตียงเดี่ยวนะเมื่อกี้นี่
เออนั่นแหละ
ไปถามดูสิ <laughs> ได้เตียง อันนี้เขาเรียกเตียงอะไร เตียงคู่ใช่ไหม
หืม
เตียงคู่อันนี้น่ะ
เตียงเดียว บอก
เออ เตียงเดี่ยวมันมีเตียงเดียว นี่พ่อนิ่มสงสัยนะ เอฟ ซี ไปถามละ <laughs> ไปถามว่าเขาได้เตียงอะไรกันนะคะ ส่วนเราได้เตียงคู่นะคะ จะต้องใส่เสื้อแขนยาวนี่แหละ เดี๋ยวเราก็พักสักแป๊บนะคะ เราก็จะไปกินแหนมเนืองนะคะ ที่ร้านอะไรนะ วีทีหรือเปล่า วีทีแหนมเนืองนะคะ อุดรธานี อืม ก็คุยกันอยู่ เก็บกระโปรงกระเป๋า ไม่ได้เอายางรัดผมมาด้วย อยู่ในลังนะคะทุกคน เดี๋ยวไปหาเอาอยู่ที่ลัง สบายเลย มีโทรทัศน์ด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน โอ้โห ห้องน้ำก็ โอ้ ล็อกอัตโนมัติเลยเนาะ
ไม่เปิดบ่ออกมา
เปิดไม่ออกบ่
จักเพิ่นยังบ่เปิด
โอ้ ไม่เป็นไรแล้ว ต้องเคาะไหม
เพาะอยู่
เหยียดเอวสักหน่อยค่ะทุกคน <laughs> นุ่มสบาย นะคะ เดี๋ยวเราไปกินแหนมเนืองกันค่ะ
เตียงคู่เดียว เตียงคู่แต่นอนคนเดียว